งานผ้าปาเต๊ะตัวใหม่เข้ามานะคะ ตัวนี้สวยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นลายที่ขายดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผ้ากันเลยดีกว่าว่าสวยแค่ไหนนะ อ่าสีแรกนะคะ สีแรกเป็นสีชมพูนะ แล้วดูตรงก้นนะคะ คล้ายๆก้นหอยสวยไหม เดี๋ยวไปให้ดูนะ แล้วตัวผ้านะคะ มันจะมีลายในตัวสวยๆลาย นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้เย็บถุงมาแล้วนะ สามารถเอาไปนุ่งได้เลยนะ หรือเอาไปตัด ดูตรงก้นนะคะ สวยมากเลยผืนละสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เนื้อผ้าดีมากๆตัวนี้นะคะ สวยมากนะคะ ราคาสองร้อยบาทผ้ากว้างสองเมตร แล้วก็เย็บถุงแล้วนะคะเดี๋ยวค่ะ สวยมากๆค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นสีม่วงค่ะ สีม่วง สีม่วงก็สวยดูค่ะ สวยมาก แล้วมันเป็นสีพาสเทลนะรอบนี้นะ เย็บถุงมาแล้วสามารถนุ่งได้เลยเนี่ยเราก้นมาไว้อย่างนี้ก็ได้นะผ้าไม่หลุดไม่ลื่นนะซับน้ำนะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีเขียวค่ะ สีต่อไปเป็นสีเขียว เป็นเขียวอ่อนนะคะผืนละสองร้อยบาทสีเขียวนะคะ ต่อไปนะคะเป็น สีครามนะคะ เป็นม่วงครามนะ สีต่อไปนะคะเป็นสีโอรสค่ะ สีโอรสนะคะ สีต่อไปเป็นเขียวอมฟ้าค่ะ นะคะ สีต่อไปเป็น เอ๊ะไปยังชมพู ต่อไปนะคะเป็นชมพูอมม่วงนะคะ ตัวนี้เป็นชมพูอมม่วงนะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะเป็นสีเหลืองค่ะ เป็นสีเหลืองนะสีเหลืองสวยเหมือนกันนะคะ สีเหลืองนะ เวลาสั่งอย่าลืมดู อี พี นะคะหัวมุมด้านซ้ายมือของคุณลูกค้านะคะ ค่ะผ้าตัวนี้ราคาสองร้อยบาทเท่านั้นรีบสั่งเลยนะคะมีจำนวนจำกัดนะผ้าตัวนี้ไม่ได้มาเยอะนะขอบคุณมากค่ะ